ม่อนปิ่นเมืองลิ้นจี่สตรีสวย รวยกระเทียมเยี่ยมมันฝรั่งดังหอมหัวใหญ่ ส้มพันธุ์ใหม่สายน้ำผึ้ง ธารสวยซึ้งคือน้ำรูสูงสุดกู่ดอยอ่างขาง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่นด้วยกัลยาณมิตร องค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2537 ตั้งอยู่เลขที่ 199 หมู่ที่ 3 ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 168 ตารางกิโลเมตร โดยระยะทางห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 170 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอฝางประมาณ 6 กิโลเมตร มีอาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลโป่งน้ำร้อน ทิศใต้ติดกับตำบลสันทราย ทิศตะวันออกติดกับตำบลเวียง ทิศตะวันตกติดกับประเทศเมียนมา มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดประมาณ 5,743 ครัวเรือน มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งหมดประมาณ 21,487 คน ลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขา อยู่ติดกับป่าไม้เขตอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปก มีลำน้ำมาวเป็นแม่น้ำสายหลัก ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ 85 ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ปลูกส้ม หอมหัวใหญ่ กระเทียม ข้าวโพด มันฝรั่ง ลิ้นจี่ เป็นต้น สภาพสังคมเป็นสังคมชนบท มีหมู่บ้านทั้งหมด 15 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านแม่มาวขี้เหล็ก หมู่ที่ 2 บ้านแม่มาวต้นตุ้ม หมู่ที่ 3 บ้านม่อนปิ่นเหนือ หมู่ที่ 4 บ้านป่าหิน หมู่ที่ 5 บ้านลาน หมู่ที่ 6 บ้านหัวนา หมู่ที่ 7 บ้านสวนชา หมู่ที่ 8 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 9 บ้านเวียงหวาย หมู่ที่ 10 บ้านม่วงชุม หมู่ที่ 11 บ้านป่าคา หมู่ที่ 12 บ้านม่อนปิ่นใต้ หมู่ที่ 13 บ้านเด่นชัย หมู่ที่ 14 บ้านขอบด้ง หมู่ที่ 15 บ้านหนองไผ่ ประกอบด้วย 4 กลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่ ชาวไทยพื้นเมือง ชาวไทยใหญ่ ชาวลาหู่ และชาวดาราอั้ง ร้อยละ 95 ของประชากรนับถือศาสนาพุทธ ภายใต้การขับเคลื่อนขององค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น โดยมีพันธกิจที่สำคัญคือ สังคมเป็นสุข ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารงานของนายบุญทาจันทรา นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความตั้งใจในการพัฒนา พร้อมด้วยนางอารีสุริยะและนายศิรภพสุจาคำ ดำรงตำแหน่งรองนายก นายธนาคารคำน้อย ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น พร้อมด้วยสภาองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น โดยมีนายณัฐพลรินแก้ว ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น นายเอกภาคจันทรา ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น และนายพิจิตรบัวผัน ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่นทั้ง 15 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่นได้ทำหน้าที่ในการผลักดันนโยบาย ตลอดจนการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลม่อนปิ่น โดยมียุทธศาสตร์ 7 ด้าน 1. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาเส้นทางการคมนาคมให้เกิดความสะดวก การจัดการผังเมืองเพื่อรองรับการเจริญเติบโตในอนาคต พัฒนาระบบสาธารณูปโภคและปัจจัยการดำรงชีวิตอย่างเพียงพอ สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการภาครัฐ 2. การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและการลงทุน ส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว 3. การพัฒนาด้านบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในการร่วมมืออนุรักษ์พลังงาน แก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ประชาชนใช้พลังงานทดแทนอย่างเป็นรูปธรรม 4. การพัฒนาด้านอนุรักษ์ ฟื้นฟูและสืบสานศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมยกย่องให้คนทำความดีและสร้างเครือข่ายทำความดี 5. การพัฒนาด้านศึกษา สาธารณสุขและคุณภาพชีวิตมั่นคง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมระบบจัดการความรู้แก่เยาวชน ประชาชนให้ได้มาตรฐานและทั่วถึง 6. การพัฒนาด้านความมั่นคง ส่งเสริมการเชื่อมโยงกลุ่มพลังมวลชนในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ พัฒนาระบบประสิทธิภาพการบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและแรงงานต่างด้าวอย่างมีระบบ 7. การพัฒนาด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมให้มีการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการองค์กร ส่งเสริมการสร้างความเป็นเลิศในการให้บริการสาธารณะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตสำนึกเกี่ยวกับประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาตำบล จากการทำงานที่ทุ่มเทด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจของทีมงานคณะผู้บริหารสมาชิกสภา และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านม่อนปิ่น และบ้านม่วงชุม วัด โรงเรียนและหน่วยงานราชการในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนตำบลม่อนปิ่น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้รับบริการสาธารณะโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทุกด้าน ประชาชนตำบลม่อนปิ่นได้อยู่ดีกินดี มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนก้าวทันต่อเทคโนโลยีสืบไป สุดท้ายนี้ คณะผู้บริหารข้าราชการและพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่น จะยังคงมุ่งมั่นทำงานต่อไป เพื่อพัฒนาให้ตำบลม่อนปิ่นเป็นตำบลที่น่าอยู่ ประชาชนมีสุขอย่างยั่งยืน และพร้อมเป็นหนึ่งในกลไกของสังคมที่จะร่วมกันขับเคลื่อนสืบไป ดังคำขวัญกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ยึดมั่นธรรมาภิบาล บริการเพื่อประชาชน สวัสดีครับ